สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศี มิถุนนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มการทำนายนะคะ ก็ฝากติดตามเฟซด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีเฟซแล้วนะคะ ส่วนคนที่อยากจะให้มีคลิปพิเศษต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะทยอยทำให้นะคะ แล้วก็ สามารถติดตามได้ในเฟซเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าบางคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงใน YouTube นะคะ ส่วนคนไหนในคอมเมนต์ที่ไม่ได้ตอบเนี่ยนะคะ เป็นเพราะว่าระบบมันไม่ได้แจ้งขึ้นมานะคะ เพราะว่าถ้าเห็นแล้วส่วนใหญ่ตอบทุกคอมเมนต์นะคะ เรามาเริ่มการทำนายกันเลยนะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เริ่มที่ใบแรกเลยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ เดือนนี้นะคะ ชาวราศีมิถุนเนี่ยจะทำอะไรอาจจะต้องเป็นคนเรียกว่าเดือนนี้จะต้องเป็นฝ่ายทับหน้านะ ออกหน้านะคะ ในหลายๆเรื่องจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายเอาหน้าเข้าไปก่อนนะ ทุกๆเรื่องเลยนะคะ ชาวราศีมิถุนเดือนนี้นะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าเดือนนี้เนี่ยเราอาจจะได้เป็นตัวเด่นนะ เราอาจจะได้เป็นเขาเรียกว่าทำทุกๆเรื่องเนี่ยอาจจะต้องเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นทับหน้าเข้าไปก่อนเนี่ยนะคะ แต่ก็ต้องให้มีความ ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำเนี่ย หรือบางทีเราเอาหน้าเราไปรับเนี่ยนะคะ ระวังว่าเวลามันมีปัญหาเนี่ยเราเองนั่นแหละนะคะ ก็จะเป็นฝ่ายโดนหางเลขไปด้วยเนี่ยเห็นไหม แบบนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งยังหมายถึงว่าเดือนนี้เนี่ยถ้าคุณจะพูดจาอะไรกับใครนะคะ ส่วนใหญ่มันจะเน้นเรื่องการปะทะ นะคะ หรือว่าการใช้คำพูดเนี่ย เดือนนี้ให้ระวังคำพูดนิดนึงนะคะ อย่าใช้คำพูดที่มันรุนแรง จะว่าอะไรใครจะอะไรใครอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นจริงๆ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่า ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเนี่ยจะต้อง ไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น แต่มันเป็นด้านปฏิสัมพันธ์ด้านลบอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ถ้าจะต้องมีการ พูดจากันติติงกันในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้อาศัยความใจเย็นเข้าไว้นะ พูดก็อย่าใช้อารมณ์นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเดือนนี้เนี่ยชาวราศี มิถุนใช้อารมณ์มากเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะมีปัญหาคือเหมือนกับว่า ทีใครทีมันน่ะนะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณจะต้องทำอะไรใครเนี่ย ก็ให้นึกถึงจิตมีเมตตาไว้นะคะ อย่าไปรุนแรงนัก เอาตามความถูกต้องนะคะ เดือนนี้นะ ลองดูซิว่าถ้าหน้าที่การงานหรืออำนาจที่เรามีเนี่ย มันไปกระทบกับใคร แล้วถ้าเขาผิดจริง เราจะต้องว่ากล่าวตักเตือนนะคะ หรือลงโทษเนี่ย ก็ให้มันเหมาะสมนะคะ อย่าลุแก่โทสะ อย่าใช้ความไม่ชอบส่วนตัวขึ้นมานะคะ เพราะว่าอะไรที่คุณทำลงไปแล้วเนี่ย มันจะเหมือนกับว่า ทีใครทีมันน่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาสามารถเอาคืนได้ เขาเอาคืนแน่นอนนะคะ ชาวราศีมิถุนช่วงนี้นะคะ ก็ให้ระวังนะคะ ส่วนเรื่องการงานของคุณนะคะ ก็ยังอยู่เรียกว่าค่อนข้างโอเคนะ การงานของชาวราศีมิถุนเดือนนี้นะคะ ถ้า งานค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคน้อยนะคะ และอย่างที่บอกว่าเดือนนี้เนี่ย คุณค่อนข้างที่จะ สบายๆนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรมาทำคุณได้นะคะ คุณก็เลยค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า มีอำนาจเหนือคู่แข่งเนาะนะคะ ถ้าตอนนี้กับเพื่อนร่วมงานคุณก็อาจจะเป็นต่อเขาอยู่นะคะ ก็ใช้ สิ่งที่เรามีนะคะ ด้วยความเหมาะสมนะคะ อย่าใช้อย่างที่บอกว่าอย่ารู้แก่อำนาจ อย่ารู้แก่โทสะนะคะ อย่าไปทำอะไรที่เรียกว่าไปทำให้คนอื่นเขาเจ็บช้ำน้ำใจอะนะคะ เพราะอย่างที่บอกเนี่ยไพ่ใบเนี้ย ทีใครทีมันนะคะ ช่วงนี้นะคะ เหมาะกับการที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ถ้าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสบายๆเนี่ย ใช้เวลาที่มันเอื้อประโยชน์นะคะ ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งหัวหน้างานหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันมีบริษัทมีเขาเรียกว่ามีโปรแกรมมีโปรเจกต์ที่จะส่งคุณไป เรียนเพิ่มเติมนะคะ หรือไปอบรมเนี่ย ไปได้ให้ไปเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้มันจะมีประโยชน์กับคุณในภายภาคหน้านะคะ เพราะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการเรียนรู้นะคะ การใฝ่หาความรู้ และอย่างหนึ่งมันยังหมายถึงเรื่องของการเนิ่นช้าเนิ่นนานด้วยนะ เพราะฉะนั้นอะไรตำแหน่งอะไรที่คุณคาดหวังเนี่ย เดือนนี้มันอาจจะยังไม่เหมือนอย่างที่คุณต้องการ มันอาจไม่ใช่ว่าแปลว่าไม่ได้นะคะ แต่แปลว่ามันยังต้องใช้ระยะเวลา มันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ เรื่องการงานนะ ถ้าจะโปรโมท หรือว่าตั้งเป้าหมายอะไรไว้นะคะ ตั้งยอดตั้งเป้าไว้เนี่ย ถ้ามันยังไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเนี่ยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดี เราไม่ถูกนะ แต่หมายความว่ามันยังไม่ถึงเวลาของมัน มันอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ย มันหมายถึง ต้องใช้ระยะเวลานะคะ การเงินนะคะ การเงินช่วงนี้ใช้สนุกเลยนะคะ มีเรียกว่า ใช้มือเติบนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีมิถุนเนี่ยใช้เงินคล่องมือมากนะคะ ให้ระวังการใช้จ่ายด้วยนะคะ เพราะว่าผลจากการใช้จ่ายที่เรียกว่า สนุกตอนซื้อนะ มันจะนำมาซึ่ง ภาระนะคะ ก็คือเรียกว่าเวลาใช้อาจจะไม่ค่อยได้คิดอะไรเพราะสนุกไงนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายที่ไม่คาดฝัน บางทีเหมือนกับ ซื้อของไม่มีสาระนะคะ ซื้อไปแบบ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันน่ะ ชาวราศีมิถุนช่วงนี้นะคะ สนุกกับการใช้จ่ายเงินนะคะ บางที เหมือนกับไม่ได้ซื้ออะไรอะ แต่จริงๆซื้อเยอะนะ เพราะอย่างที่บอกเนี่ย ไพ่ขึ้นอย่างเงี้ย นะคะ สนุกกับการใช้จ่ายมากนะคะ แล้วก็เป็นการใช้จ่ายที่อย่างที่บอกแล้วว่ามัน พอเวลาเอามานั่งดูแล้วมันเป็นแบบอาจจะเป็นเหตุที่ไม่ต้องจ่ายก็ได้นะ ไม่ควรจ่าย ก็ซื้อซะเยอะแยะนะคะ ช่วงนี้ก็ ใช้เงินเก่งนิดนึงนะคะ ก็ถ้าหักห้ามใจตัวเองได้ก็หักห้ามนะคะ เพราะว่าหลายๆอย่างมันหมดไปกับสิ่งที่ไม่เป็นสาระอะไรขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ได้เป็นของเป็นชิ้นเป็นอันด้วย ความรักนะคะ ความรักช่วงนี้ขึ้นมาเนี่ยจะหมายถึงว่า คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเรียนรู้กันนะคะ หรือถ้าจะมีคนรักเข้ามาอาจจะเจอกันจากถ้าเป็นคน ถ้าเรียกว่าถ้าวัยเรียนนะคะ อาจจะเจอกันในตอนเรียนหนังสือนะคะ หรือว่าจะเจอกันจากที่จะต้อง ทำอะไรร่วมกันวางแผนเนี่ยนะคะ ไม่ได้เข้ามาแบบว่าเขาเข้ามาจีบหรืออะไรอย่างนี้นะ มีธุระปะปังที่จะต้องให้เจอกัน ถ้าเป็นวัยเรียนวัยรุ่นยังเรียนหนังสืออยู่ อาจจะเจอกันในเรื่องของการเรียนนะคะ ถ้าทำงานก็อาจจะมีการติดต่อ ทำธุระกันเลยได้เจอกันนะคะ ถามว่าดีไหมนะคะ ก็จะบอกว่ามันเป็นอยู่ในช่วงที่กำลังศึกษากันและกันนะคะ ยังอยู่ในช่วงที่เรียกว่า เจอกันก็รู้สึกสดชื่นมีความสุขดีนะคะ แต่ยังเป็นแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ให้ดูไปก่อนนะคะ ต้องให้ศึกษากันด้วยนะคะ บางทีมันอาจจะดี เรารู้สึกว่าดีเงี้ย แต่ว่าช่วงปลายเป็นยังไงไม่รู้ ไพ่ก็เลยขึ้นมาแบบนี้ว่าให้ลองดูกันไปก่อน ศึกษากันไปก่อนนะคะ ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกกับตัวตนที่เขาเป็นจริงๆอ่ะ มันใช่อย่างที่เราคิดอยู่หรือเปล่านะคะ สุขภาพดีมากค่ะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ช่วงนี้จิตใจก็แจ่มใสด้วยนะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ช่วงนี้นะคะ นี่ไพ่ใบนี้บอกว่าช่วงนี้ชาวราศีมิถุนรู้สึกโอเคนะคะ จิตใจสดใสมีความสุขนะคะ แต่ไพ่ใบนี้สิ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ก็หมายความว่า คุณเนี่ยจะต้อง อย่า ทำอะไรเนี่ยก็ต้องทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็บางครั้งถ้าเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยอย่าไป เขาเรียกว่าอย่าตีตนไปก่อนไข้นะคะ อย่าไปกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ บางครั้งเนี่ย คือไพ่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะคะ แต่เป็นการที่มาบอกว่า ตีความหมายได้2อย่างนะ ความหมายที่1ก็เหมือนกับว่าเจ้าตัวเนี่ยชอบกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ เหตุการณ์ที่คุณกลัวน่ะ มันอาจจะไม่มีวันเกิดขึ้นเลยก็ได้นะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าการที่คุณกลัวไปก่อนเนี่ย แทนที่คุณจะไปเสียใจเมื่อมันวันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ถ้าสิ่งที่คุณกลัวเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆนะ คุณค่อยไปเสียใจวันนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าการที่คุณกลัวตั้งแต่วันนี้เหมือนกับคุณเนี่ยค่อยๆทดลองเจ็บไปเรื่อยๆจนถึงวันที่เจ็บจริงอะนะคะ แล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์ แต่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่แบบเนี้ยมันดูน่ากลัวก็จริงนะคะ แต่ข้อดีของมันคือมันมาเร็วไปเร็วนะคะ เกิดเร็วจบเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาอะไรที่คุณเจอเนี่ย ตอนนี้คุณก็คิดไว้เลยว่าคุณกลัวอะไรอยู่ คุณกังวลอะไรอยู่ คุณตั้งรับกับมันได้ไหมนะคะ พยายามวางแผนตั้งรับกับมันให้ได้นะคะ ในทุกๆเรื่อง ถ้าสมมติถ้าเรื่องเรียน ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่ใจคุณต้องการ สมมุติว่าถ้าคุณจะไปเรียนที่ไหนจะสอบอะไรแล้วมันคะแนนเกรดมันไม่ได้อย่างที่คุณต้องการน่ะ คุณจะตั้งรับ คุณจะแก้ไขกับมันยังไงนะคะ เรื่องการงานก็เหมือนกัน คุณก็มองหาทางหนีทีไล่ไว้ว่าถ้าเกิดมันไม่เป็นอย่างนี้คุณจะทำยังไง พอไพ่ใบนี้มันขึ้นมาว่ามันมาแล้วมันจบเร็วนะคะ แต่การที่มันจะจบเร็วหมายความว่าเราก็ต้องวางแผนล่วงหน้าหาทางจบให้มันด้วยนะคะ มันจะได้จบแบบดีๆ จบแบบสวยๆนะคะ โดยสรุปก็ดีไพ่ใบนี้นะคะ ถึงแม้จะดูน่ากลัวแต่ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าปัญหาเนี่ย มาเร็วแต่จะไม่ยืดเยื้อนะคะ มาเร็วก็จะจบได้เร็วนะคะ แต่การจบของมันเนี่ยมันอาจจะแบบ เขาเรียกว่าจบแบบต้องเสียอะไรสักนิดหน่อยอะแต่ถ้าคุณยอมรับได้มันก็จะดี นะคะ ก็อันนี้เป็นชาวราศีมิถุนค่ะ จบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ